สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูมะพร้าวบอนไซครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นต้นที่เป็นลูกเพาะนะครับผม นี่ครับ ก็เริ่มสูงแล้วนะครับผม นี่ครับมะพร้าวหน้าแล้งครับผม นี่ครับ ดินเริ่มแข็งแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังไม่รดน้ำเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เยื่อก็เริ่มยาวแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวมาแต่งโคนนิดนึงครับผม เพราะว่าตัดสูงนิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ แต่งโคนแต่งลำต้นเนาะนะครับ มันยาวเกินนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นการทำทรงรากคลุมกะลานะครับ ทรงตั้งตรงนะครับ นะครับ ก็เอาไว้รอแกะดูรากกันนะครับ สักประมาณ 6-7 เดือนนะครับ หรือ 8 เดือนนะครับผม นะครับ พอใบจริงเริ่มมานั่นแหละนะครับ รากมันก็เริ่มเยอะนะครับ นะครับ พาเปิดดูกันเนาะนะครับ นี่ก้านใหญ่เกินนะครับก็เหลาก้านนะครับ แล้วก็ปัดเยื่อครับ มี 2 ชั้นนะครับเนาะ นะครับ หั่นมิดออกด้านข้างครับ ด้านนอกนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนเยื่อยาวก็ลากยาวเลยครับ นะครับ ลากยาว อันนี้เยื่อยาวนะครับ ต้องใช้ฟางมัดไว้ก่อนนะครับ เอาเชือกมัดไว้ก่อนครับ มัดกันยอดหัก เพราะว่าเราเปิดยาวครับเนาะนะครับ เปิดยาวมันจะหักได้ครับนี่ครับ ก็ไม่มีตัวประคองแล้วนะครับนี่ครับ ก็อย่าเปิดต่ำเกินไปนะครับ เปิดต่ำเกินก็ไม่ดีเนาะ เปิดต่ำเกินก็หักนะครับผม ก้านหักนะครับ นี่ครับ ยอดหักครับเนาะ เปิดต่ำเกินก็ไม่ดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็แต่งไม่ยากครับต้นนี้นะครับ พยายามดัดก้านครับดัดก้านให้งอ เราจะแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่าถ้าก้านมันตรงมันจะหนีบครับ ก้านหนีบทำให้แต่งยากนะครับ นะครับ พามาดูกันแต่งโคนนิดนึงนะครับผม เป็นลำต้นนะครับ นะครับ แต่งชั้นมันนะครับ นะครับ เป็นสองชั้นนะครับ นะครับ ดัดก้านครับนะครับ ให้เราแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับผม บางคนก็ใช้เชือกมัดนะครับ มัดดึงก้านไว้นะครับ ใช้เชือกมัดดึงก้านไว้ทำให้แต่งได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้ครับผม